ตุ๊กตากันนะครับนี่ปลาอ้นสอยไปหนึ่งตัวแล้วครับ
เอาตัวไหนเอาตัวนี้ตัวนี้
เอาดูเล็กเตอะ โอ้ติด
โอ้
แบบ ปลาอ้นซ้ำ
นี่
นี่
เอาเยอะเลยว่ะ
เอาจัดอ่ะ
เอาตัวบนได้มิกตัวบน
ได้ได้ได้ โอ้เกิน
ต้องต้องเอาลงกันเลย
ห้ามพลาดเลย
เย้
นี่
เย้
เอา โอ้โหเกือบแล้วอ่ะ
โอ้ย
โอ้โหได้เจอยังพลาดเราพลาดหลายแล้ว
โอ้ยปอน
ยังไม่ได้พลาดเลย
นี่ใส่ตาอ้น
เย้
เฮ้เอาจัดว่ะเดี๋ยวจะมาอย่างนี้
เย้ กูจะบนยิงบ่
เดี๋ยวยิงก่อนใส่ใส่ลูกกระสุนให้ดู
เฮ้ยไอ้มิกไอ้มิกตัวไหนไอ้มิก
ตัวไหน
เฮ้ยยังอยู่ไอ้คนสามตัวนะไอ้คน ทั้งครึ่งนะ
น้าสีชมพูนะ
นี่
เย็ดมันคือแรงนะปืนมัน
เออพี่คนยิงมัน ยังพูดอะไรไอ้มิก
ปืนมันโหดได้ตัวนี้
ตัวนี้เลยเนาะ
ไอ้วุฒเดี๋ยวไอ้มิก
โอ้บนที่กูนึงงึดเลย
เนี่ย ตกไปดิ
เย็ดเรียนจัด
แต่กระสุนไอ้มิก ว้าวมันเป็นอย่างปืนโอ้มันปืนปืนนะ
ไอ้ไม่เคยคอมเมนต์หนึ่งบ่
เอาเนอะ
อ่าได้ขอเลยไม่หนึ่งไอ้
เอาเม็ดหนึ่งเอา
เบิ่งก่อนว่าตัวใดมันอยู่ขอบ
เฮ้ยยังพลาดเลยวะพี่
เย็ดจะบอกผ่านเลยวะ
เบิ่งตัวมันอยู่ขอบก่อน
เอ็มันก็ที่ตึงเลยวะ
เขายิงก่อนหน่อยเลย
โลก
จะได้แล้ว
เลือดหวานใหญ่
เอายิง เอามาขอยิงก่อนวะ
โอ้บ่พอลงอ่ะ
ไอ้
ซักกับตัวไหน
เดี๋ยว
อ๋อยังพลาดเลยว่ะ
เรียบร้อย
ใส่ปืนกันไว้มิก อ้อ
สามตัวสาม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 
อันนี้ยิงเดียวอะไรโอเดนยังบ่พลาด
สามสามสาม
สามสาม
เนี่ย โอ้ยเป็นน้ำปืนหรือเป็นน้ำคนยิงวะ
โอ้